Welcome back to the The Auto Car Review ช่องที่จะพาคุณไปรีวิวรถใหม่และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ก่อนใคร วันนี้เรามีข่าวใหญ่สำหรับแฟนรถกระบะสมรรถนะสูง เพราะ Ford ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor รถกระบะออฟโรดระดับตำนานที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางท้าทาย สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor ยังคงเอกลักษณ์ของกระบะสายโหดเอาไว้ครบถ้วน แต่มีดีไซน์ที่ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford แบบเต็มตัวกันชนหน้า และสเก็ตดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มองศาการปีนป่าย ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่ทำให้รถดูดุดันแม้จอดนิ่งด้านข้างตัวรถมาพร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย beadlock สิบเจ็ด นิ้ว และยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายใหม่และฝาท้ายที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟไฟในห้องโดยสารของ Raptor รุ่นใหม่นี้เต็มไปด้วยความดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและวัสดุหนังกลับ พร้อมโลโก้ Raptor เด่นชัดหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบห้าจุดห้า นิ้วทำงานบนระบบ Sync สี่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิบสอง นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่โหมดออฟโรดและการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างละเอียดพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแถบ mark สีแดงบอกตำแหน่งศูนย์กลาง ช่วยให้การขับขี่แม่นยำแม้ในเส้นทางท้ายหัวใจหลักของ สองพันยี่สิบหก Raptor อยู่ที่เครื่องยนต์ EcoBoost วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะที่ปรับการตอบสนองให้รวดเร็วขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะสามารถปรับโหมดได้หลากหลายทั้งบายา Rock Crawl Sand และสปอร์ตทำให้คุณพร้อมลุยในทุกสถานการณ์แต่บอบอกันสะเทือนของ Raptor สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่โดยใช้โช้คอัพ Fox Live Valve Generation ล่าสุดที่ปรับค่าความหนืดได้ตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ เพิ่มการยึดเกาะและการควบคุมตัวรถแม้ขับด้วยความเร็วสูงบนทางวิบาก ระบบเฟรมและแชสซีเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับการกระแทกหนักและการกระโดดด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Raptor ใหม่มาพร้อมระบบ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ที่รวม Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitor และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ทำให้คุณมั่นใจได้ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกลโลกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Over the Air Update ที่ช่วยให้รถได้รับซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อย นอกจากนี้ยังรองรับการสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์หรือดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor จึงเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่รักความแรง ชอบลุยออฟโรดและต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันหน้าคาของ Raptor รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะสูงกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสมรรถนะที่ได้รับและเทคโนโลยีใหม่ที่อัดแน่นคือการรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor รถกระบะสมรรถนะสูงที่ถูกยกระดับให้โหดกว่าเดิม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง The The Auto Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากเห็น Raptor รุ่นนี้ไปดวลกับกระบะคันไหนแล้วเจอกันในรีวิวหน้าคุณอยากให้ผมแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบสำหรับผู้ชมในไทยไหมครับจะได้เหมาะกับแฟน Ford Raptor ที่อยากรู้รายละเอียดทั้งหมดแบบเข้าใจง่าย Welcome back to the The Auto Car Review ช่องที่จะพาคุณไปรีวิวรถใหม่และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ก่อนใคร วันนี้เรามีข่าวใหญ่สำหรับแฟนรถกระบะสมรรถนะสูง เพราะ Ford ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor รถกระบะออฟโรดระดับตำนานที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางท้าทาย สองพันยี่สิบหก Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor ยังคงเอกลักษณ์ของกระบะสายโหดเอาไว้ครบถ้วน แต่มีดีไซน์ที่ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford แบบเต็มตัวกันชนหน้า และสเก็ตดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มองศาการปีนป่าย ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่ทำให้รถดูดุดันแม้จอดนิ่งด้านข้างตัวรถมาพร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย beadlock สิบเจ็ด นิ้ว และยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายใหม่และฝาท้ายที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟไฟในห้องโดยสารของ Raptor รุ่นใหม่นี้เต็มไปด้วยความดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและวัสดุหนังกลับ พร้อมโลโก้ Raptor เด่นชัดหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบห้าจุดห้า นิ้วทำงานบนระบบ Sync สี่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิบสอง นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่โหมดออฟโรดและการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างละเอียดพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแถบ mark สีแดงบอกตำแหน่งศูนย์กลาง ช่วยให้การขับขี่แม่นยำแม้ในเส้นทางท้ายหัวใจหลักของ สองพันยี่สิบหก Raptor อยู่ที่เครื่องยนต์ EcoBoost วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า